ขอนอบน้อม แด่พระรัตนตรัย ขอความผาสุกความเจริญในธรรม จงมีแก่ญาติสัมมาปฏิบัติธรรมทั้งหลาย ครับขอโอกาสแสดงธรรมในช่วงเช้าครับ วันนี้ก็ ตรงกับ วันอังคารที่ 26 พฤศจิกายน 2567 ยามเช้าเราก็มาฟังธรรม เพื่อความเป็นผู้ รู้ทิศที่จะไป ในการเดินทางมันก็มีคำอยู่สองคำ ก็คือคำว่าทิศกับคำว่าทาง เวลาที่เราพูดถึงคำว่าทิศมันก็มีคำว่าทาง มักจะติดมาด้วย แต่ถ้าเราพูดคำว่าทางก็จะเป็นคำว่าทางอย่างเดียว เราก็เลยคุ้นเคยกับสองคำคือทิศทางกับคำว่าทาง แต่คำว่าทิศอย่างเดียวเราก็ไม่ค่อยได้ใช้ก็เลยไม่ค่อยคุ้น ธรรมะวันนี้ก็เป็นเรื่องของทิศ ในมุมที่ว่า รู้ทางแต่หลงทิศชีวิตจะเวียนวน แต่ถ้ารู้ทิศ แม้ไม่รู้ทางก็จะออกจากความเวียนวนได้ ในที่สุด เรื่องก็มีอยู่ว่า มีคนสองคน นั่งรถยนต์ไปด้วยกัน ทั้งสองคนก็จะไปในที่ที่ต่างคนก็ไม่เคยไปก็คือบ้านของเพื่อน เป็นเพื่อนของเขาทั้งสองคนที่จะไปเยี่ยม เพื่อนก็อยู่ในหมู่บ้านที่ ทั้งคู่ไม่รู้จักทั้งคู่ไม่เคยไป คนขับก็เป็นคนประเภทแรกก็คือเป็นคนที่ รู้ทางแต่หลงทิศ ที่เรียกว่ารู้ทางก็คือว่าเขาศึกษาเส้นทางมาอย่างดี มีความมั่นใจว่าไม่หลงแน่นอน แต่เขาเป็นคนที่ไม่ค่อยสนใจเรื่องทิศ เพราะคิดว่าถ้ารู้ทางสักอย่างเดียว ยังไงก็ไปถึง เขาไม่ใช่คนประเภทที่มักง่ายหรือว่า ไม่คิดอะไรนะ จริงๆก็เป็นคนที่มีความคิดมีสติปัญญาดีทีเดียว จะทำอะไรก็มีการเตรียมการ ทุกอย่างมีการศึกษามีการทำกันบ้านอย่างดี แต่การเดินทางไม่ใช่เรื่องทางวิชาการแต่เป็นเรื่องของ ประสบการณ์ เพื่อนก็บอกทางเอาไว้ว่า บ้านเราหาง่ายมาก อยู่สุดหมู่บ้าน เลี้ยวเข้ามาในหมู่บ้านเหอะไปให้สุดหมู่บ้านยังไงก็จะเจอบ้านเรา ถ้าเราจะไปบ้านเพื่อนเพื่อนบอกทางแบบนี้มันก็ไม่น่ายากนะโยมนะ มันก็แค่ไปให้สุดหมู่บ้าน สุดหมู่บ้านมันจะหายากสักแค่ไหนกันเชียว คนขับรถเขาก็คิดอย่างนั้นเหมือนกัน แต่สุดท้าย แปลกแต่จริงมันก็หลง เขาเป็นคนขับก็เลยพาเพื่อนที่นั่งไปด้วยหลงไปด้วยกัน ขับรถวนไปเวียนมาอยู่ในหมู่บ้านนะ บ้านหมู่บ้านจัดสรรมันก็ไม่ซับซ้อนไม่ใหญ่อะไร แต่ก็หลงอยู่ครึ่งชั่วโมงจนในที่สุด เขาก็พารถ ไปหยุดอยู่ตรงจุดที่ สุดหมู่บ้าน เขาก็เอนหลัง พักลงไปที่ที่นั่งคนขับมือปล่อยพวงมาลัย บ่นขึ้นมาด้วยความท้อใจว่า เอ๊ะตรงนี้เนี่ยมันก็เป็นจุดที่เป็นสุดหมู่บ้านแล้วนะครับวนไม่รู้ต่อกี่รอบ ไม่มีจุดอื่นอีกแล้วที่จะเรียกว่าสุดหมู่บ้านแต่ทำไม ไม่ยักก็เห็นบ้านเพื่อนที่บอกว่าเห็นได้ง่ายมากเลย เขาก็นิ่งไปครู่หนึ่งเหมือนกับกำลังชั่งใจ สุดท้ายก็หันไปหาคนข้างๆ แล้วก็เอ่ยขึ้นว่า เอาไงดีเพื่อน เป็นการเอ่ยปากถามเพื่อนครั้งแรก ตั้งแต่เขาเลี้ยวเข้าหมู่บ้านมา บางคนฟังถึงตรงนี้อาจจะสงสัยว่า แล้วทำไมไม่โทรหา เพื่อนถามทางซะเลยมันก็จบเรื่องไป ก็ต้องบอกว่าบังเอิญว่าเรื่องนี้เกิดขึ้นในสมัยที่ โทรศัพท์มือถือราคาที่ถูกที่สุด มีราคาเท่ากับ สัก iPhone รุ่นใหม่ล่าสุดสเปคตัวท็อปในปัจจุบัน 2 เครื่องรวมกัน ก็คือในยุคนั้นเนี่ยไม่มีใครสามารถจะซื้อโทรศัพท์มือถือมาใช้งานได้ทั่วไปเหมือนทุกวันนี้ ไม่มีโทรศัพท์หาเพื่อนนั่นเอง ก็มาฟังกันต่อ เพื่อนคนที่สองเนี่ยเขาเป็นคนเพื่อนคนขับรถเขาเป็นคนประเภทที่สองคือคนที่ ไม่รู้ทางแต่ก็ไม่หลงทิศ ตั้งแต่เลี้ยวเข้าหมู่บ้านมาเขาก็ไม่เคยเอ่ยปาก แสดงความเห็นอะไรเลยถึงเพื่อนรัก จะพาหลงทางอยู่ในหมู่บ้านครึ่งชั่วโมงเขาก็ยิ้มได้ พอถูกถามว่าเอาไงดีเขาก็ยกมือขึ้นมา ชี้นิ้ว ไปทางประตูคนขับเขานั่งข้างๆใช่ไหมเขาก็ชี้นิ้วไปข้างเนี้ย บอกว่า ถอยรถนิดนึง แล้วก็ลองเลี้ยวเข้าไป ในซอยนี้ดู คนขับได้ฟังดังนั้นก็แย้งขึ้นมาทันทีเลยบอกว่านี่มันซอยตัน ตื้นแค่นี้เองมองไปถึงตรงนี้เนี่ยจากตรงนี้ ก็เห็นถึงบ้านหลังสุดท้ายแล้ว เพื่อนเขาก็บอกว่า ก็นั่นแหละขับเข้าไปให้สุดเลย คนขับก็จำใจทำตามเพราะมันไม่มีอะไรให้ทำอีกแล้ว เขาก็เลยถอยรถแล้วก็เบนหัวรถเข้าไปในซอย ที่ข้างหน้ามีแต่กำแพง นับบ้านได้ก็ไม่ถึง10หลัง เขาก็ ขับรถเคลื่อนไปเคลื่อนไป จนกระจังหน้ารถห่างจากกำแพงไม่กี่เมตร เข้าเขตบ้านหลังสุดท้าย และสิ่งที่เขารอคอย ก็ปรากฏขึ้นแก่สายตาก็คือใบหน้าของเพื่อน ที่ออกมายืนรออยู่ที่ชานหน้าบ้าน เสียงบอกทางของเพื่อนก็แว่วเข้ามาในโสตประสาทว่า บ้านเราหาง่ายมาก มาให้สุดหมู่บ้านก็จะเจอเอง มันก็เป็นดังตามคำที่เขาบอกจริงๆ พอทุกคนเห็นหน้ากันต่างคนก็ดีใจ คนขับก็เลยหันไปถามเพื่อนข้างๆว่า เอ๊ะแล้วนายรู้ได้ยังไง เพื่อนของเขาก็ตอบว่า ไม่รู้เราก็ไม่รู้ แต่รู้แต่ว่าจุดที่นายบอกว่ามันสุดหมู่บ้านนะ มันยังไม่สุดจริงๆ ฟังดูมันก็ไม่น่าจะมีอะไรมันน่าจะจบได้แล้วนะโยม แต่คนขับเนี่ยเขายังไม่จบ เพราะว่าจุดที่เขาจอดเมื่อกี้เนี่ยมันก็ห่างจากจุดที่อยู่ตรงนี้ไปไม่กี่สิบเมตร เขาก็โต้แย้งยืนยันว่า จุดที่เราจอดรถเมื่อกี้ ถ้าใครก็ตามมาที่นี่เขาก็จะต้องบอกว่าจุดนั้นนะเป็นจุดสุดหมู่บ้านทั้งสิ้นละ ไม่มีใครเขาเลี้ยวเข้ามาในซอยอย่างนี้แล้วค่อยมาบอกว่าตรงนี้สุดหมู่บ้านหรอก ทุกคนส่วนใหญ่ก็ต้องคิดอย่างเรามีนายนั่นแหละที่แปลก นายคิดอะไรอยู่ในใจกันแน่ถึงจะพามาให้สุดซอยแบบนี้ คนขับเขาไม่ใช่เป็นคนที่ไร้ความคิดอย่างที่บอกไปนะ เป็นเพราะว่าเขาหลงมามาก ครึ่งชั่วโมงที่ผ่านมาเขาหลงเขาพยายามมองหาว่าที่ไหนคือบ้านของเพื่อน พอเขาออกจากความหลงได้เขาก็เลยอยากรู้ว่าคนที่เขาออกจากความหลงนะ เขาทำยังไง เพื่อนของเขาก็ตอบแบบคน ไม่รู้ทางแต่ไม่หลงทิศว่า ก็ไม่มีอะไรมาก ก็เจ้าของบ้านเขายืนยันหนักแน่น ว่าถ้ามาสุดหมู่บ้านแล้วต้องเจอบ้านเขา แต่เราในเมื่อมาถึงจุดสุดหมู่บ้านแล้วยังไม่เจอก็แสดงว่า เรายังไปไม่ถึงที่หมาย ต้องขวนขวายหาทางอื่นต่อไป และมันก็ไม่มีทางอื่นอีกแล้วนอกจากเลี้ยวเข้าไปในซอย ก็เลยลองทำดู ด้วยหลักการอย่างนี้ทำให้เขาสามารถ พาเพื่อน สิ้นสุดการเดินทางได้สำเร็จ จบเรื่องเล่า รู้ทาง แต่ไม่หลงทิศ จะออกจากความเวียนวนได้ในที่สุด ในคิริมานนทสูตรพระพุทธเจ้าตรัสว่าพระนิพพาน ตั้งอยู่ที่สุดของโลก แต่อย่าคิดว่าอยู่ที่นั่นที่นี่เลยเพราะว่าที่แห่งนั้นไม่สามารถจะไปถึง ด้วยกำลังของช้าง ม้าหรือพาหนะใดๆได้แต่พระนิพพาน ก็ตั้งอยู่ที่สุดของโลกนั้นเอง รู้แจ้งโลกให้สิ้นออกจากโลกได้แล้ว ก็จะเห็นรู้แจ้งพระนิพพาน นอกจากพระองค์จะแสดงใน แห่งที่ตั้งของพระนิพพานแล้วก็ยังบอกด้วยว่า พระนิพพานเป็นสภาพ ของความสิ้นไปแห่งกิเลส ฉะนั้นถ้าใครสักคนคิดว่าตน อยู่ใกล้พระนิพพานหรือถึงพระนิพพานแล้ว แต่ไม่ได้เอาสภาพ ความสิ้นไปของกิเลสมาเป็นเครื่องวัด ก็อาจจะอยู่ในสถานะกำลังเข้าใจผิดเหมือนกับที่คนขับ รถคนนี้คิดว่าตนอยู่สุดหมู่บ้านแล้วก็ได้ สภาพความสิ้นไปของกิเลสนี่มันเป็นยังไง สมมุติว่า มือขวา เป็นสภาพความสิ้นไปของกิเลส ก็คือศูนย์ มือซ้ายเป็นสภาพของการมีกิเลสก็คือหนึ่ง เราทุกคนก็เริ่มจากฝั่งซ้ายก็คือมีกิเลสอยู่เต็มหัวใจ ฝั่งขวาคือพระนิพพานกิเลสเป็นศูนย์ ดังนั้นสิ่งที่อยู่ตรงกลาง ถ้าใครสักคนบอกว่าเข้าใกล้พระนิพพาน ก็คงจะอยู่สักจุดใดจุดหนึ่งที่อยู่ตรงกลางนี้ใช่ไหม ก็แสดงว่าถ้าเราใกล้พระนิพพาน เราก็ต้องเป็นไง ก็คือไกลจากกิเลส กิเลสอยู่ข้างนี้ ถ้าบอกใกล้พระนิพพานก็แสดงว่าต้องไกลกิเลส ในความเป็นจริงเราไม่รู้ว่าพระนิพพานอยู่ตรงไหน มือขวาไม่มี มีแต่มือซ้าย เราก็อยู่กับมือซ้าย เต็มไปด้วยกิเลสและเราก็เรียนรู้ทางที่จะพ้นทุกข์ พระในคิริมานนทสูตรพระพุทธองค์ตรัสต่อไปว่าคนที่ไม่รู้เรื่องอะไรเลย รู้แต่การละกิเลสอย่างเดียว ก็อาจจะถึงพระนิพพานได้ นั่นหมายความว่าเขาก็ปฏิบัติตามทางที่เขาได้เรียนรู้ได้ยินมา เขาก็ไม่รู้ว่าพระนิพพานอยู่ตรงไหน แต่ถ้าปฏิบัติไปปฏิบัติไปกิเลสเขาลดลง ก็แปลว่าเขากำลังออกห่างจากสภาพ มือซ้าย เขาไม่รู้หรอกว่าพระนิพพานอยู่ตรงไหน แต่สภาพที่แสดงให้ดูเมื่อกี้แสดงให้เห็นแล้วว่า แค่เราไกลจากกิเลสมันก็คือสภาพของความที่ใกล้ต่อพระนิพพาน นั่นแหละก็คือทิศทาง ที่เรียกว่าสัมมาทิฏฐิ การที่เราปรารถนาความพ้นทุกข์ และเรา ไปถือเอาว่าสิ่งที่เราเห็นเราเป็นเราเจอตลอดการเดินทางนั้นเป็นจุดที่ทำให้เรา เข้าใกล้พระนิพพาน แต่ถ้าเรา วัดกิเลสในใจ และเราอยู่ที่เดิม แสดงให้เห็นว่าเราอาจจะยังไม่ได้เข้าใกล้พระนิพพานจริงๆก็ได้ ในขณะที่อีกคนไม่รู้เรื่องอะไรเลย ลดกิเลสอย่างเดียวเขาก็ห่างจากกิเลสก็ใกล้ต่อพระนิพพาน แล้วถ้าบอกอย่างนี้ พระพุทธองค์แสดงทางไว้ว่า จะไปพระนิพพานต้องมีศีลสมาธิปัญญา ถ้าคนคนหนึ่งไม่รู้เรื่องศีลสมาธิปัญญา รู้แต่ละกิเลส มันจะขัดแย้งกันไหม ก็ต้องบอกว่า คนที่คิดจะละกิเลสแล้วไม่ให้ทาน ไม่มี คนที่คิดจะละกิเลสแล้วไม่รักษาศีล ก็ไม่มี คนที่จะละกิเลสแล้วไม่มีปัญญาก็ไม่มี เพราะการที่เขาจะละกิเลส คือปัญญาขั้นต้นไปเรียบร้อยแล้ว ฉะนั้นสาธุชนก็ควรจะศึกษา เรื่องสัมมาทิฏฐิให้ได้ก่อน ว่าคืออะไรเพื่อจะได้รู้ทิศที่จะไป คนที่เป็นเพื่อนคนขับเนี่ยเขาจับหลักได้ เขาออกเดินทางหาเพื่อน ตราบใดที่ยังไม่เจอเพื่อน การเดินทางก็ยังไม่สิ้นสุด พอเขามาถึงจุดที่มันเป็นทางตันของคนอื่นๆ เขาก็เลย จิตของเขาก็ยังไม่หยุดค้นหาทาง ในที่สุดก็ พาเพื่อน พาตนเองและเพื่อน ไปยังที่หมายได้สำเร็จ ส่วนคนที่คิดว่ารู้ทาง อย่างแต่ยังไม่รู้เรื่องทิศ เขาก็จะติดอยู่ตรงจุดที่เป็นปากซอย เดินทางมาเท่าไหร่ก็คิดว่าตรงนี้คือสุดทาง จิตของเขาก็ไม่เดินทางต่อเพราะคิดว่าสุดทางแล้ว ให้เดินต่อก็เดินไปไม่เป็นด้วย พยายามเท่าไหร่มันก็กลับ ไปยืนที่เดิม ที่เคยคุ้นตาตรงนั้นตลอดกาลตลอดไป จากเรื่องที่เล่ามา คำถามสุดท้าย ถ้าสองคนนี้เขาแยกกัน เดินทางไปหาเพื่อนโดยลำพัง เราคิดว่าผลมันจะเป็นยังไง ไม่ต้องสงสัยเลยว่าคนที่เป็นเพื่อนคนขับก็คงจะหาทาง ไปยังบ้านเพื่อนได้ในเวลาไม่นาน เขาอาจจะวนมาถึงจุดที่ เป็นจุดสุดท้ายเพียงครั้งหนึ่งหรือสองครั้งแต่ก็ตระหนักได้ว่า ต้องเลี้ยวเข้าไปในซอยถึงจะเจอ แต่คนที่เป็นคนขับ พยายามเท่าไหร่ก็ติดอยู่ที่เดิม สิ่งที่เขาติดไม่ใช่อะไร เพราะว่าเขาไม่เลี้ยวเข้าไปในซอย เพราะคิดว่ามันเป็นทางตัน เขาติดอยู่กับความคิด ของเขาเอง นั่นเอง แต่ครั้งนี้ไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป เพราะเขาเดินทาง มากับเพื่อนผู้ไม่หลงทิศ ตลอดชีวิตของเขาจากนี้ไปจะไม่มีคำว่า สุดหมู่บ้านที่ไหนมาหลอกล่อจิตใจปิดบังปัญญาของเขาได้อีก การหลงทิศครั้งนี้จึงเป็นการหลงครั้งสุดท้ายของเขา แล้วการ ไม่หลงทิศในวัฏสงสารคืออะไร ก็คือการได้ฟังธรรมมันเป็นสัมมาทิฏฐิ ปรมัตถธรรม อนัตตาธรรม ความว่างจากตัวตนของสรรพสิ่ง จิตปกติไม่มีความคุ้นเคยกับเรื่องนี้ แต่เราเมื่อมีโอกาสได้ยินได้ฟัง เราก็ควรจะศึกษาเรื่องนี้ ให้เต็มกำลังอินทรีย์ เต็มกำลังบารมีที่สั่งสมมา เพราะไม่เช่นนั้นไม่ว่าเราจะพยายามเท่าไรเราก็จะกลับไป ยืนที่เดิม การที่ได้คบกับเพื่อนผู้ไม่หลงทิศเปลี่ยนชีวิตของคนขับ ไปตลอดกาลฉันใดการได้ยิน การศึกษาธรรมะ ธรรมที่ชื่อว่าสัมมาทิฏฐิก็เปลี่ยนจิต นั้นตลอดไปในวัฏสงสารฉันนั้น แล้วในชีวิตจริง เราจะหาเพื่อนผู้ไม่หลงทิศ คนนี้ได้ที่ไหนจะหาฟัง ธรรมะอันเป็นสัมมาทิฏฐิ ได้จากที่ใด ก็ใช้บรรไม้บรรทัด ที่พระบรมศาสดาท่านตรัสไว้ให้พระองค์ตรัสว่า ธรรมใด ที่เป็นไปเพื่อความเบื่อหน่าย เพื่อความจางคลาย เพื่อความสงบ เพื่อความรู้ยิ่ง เพื่อความรู้พร้อม เพื่อความตรัสรู้ เพื่อพระนิพพาน คือธรรมที่เราแสดง เอาไว้ เคล็ดลับของประโยคนี้อยู่ที่สองวลีแรก วลีหลังๆใครๆก็อาจพูดเหมือนกันได้ แต่สองวลีที่เป็นเครื่องหมายเป็นธรรมที่หาฟังได้ยาก คือความเบื่อหน่ายและความจางคลาย เพราะกิเลสเป็นไป เพื่อความเพลิดเพลินเสมอไม่เบื่อหน่าย กิเลสเป็นไป เพื่อความยึดมั่น ในสิ่งต่างๆเสมอไม่จางคลาย ถ้าเราได้ฟังธรรมใดใครสอนธรรมเราเรื่องละกิเลส เรื่องอนัตตาธรรมเรื่องความว่างจากตัวตนเราเจริญธรรมนั้นแล้ว ปฏิบัติตามแล้วเกิดความเบื่อหน่ายในสิ่งที่ตนทุกข์ตนหลง สามารถจางคลายจากสิ่งที่เคยยึดถือ กิเลสลดลงความทุกข์ในใจของเราลดลง นั่นก็จัดว่าใช้ได้ เป็นธรรมที่เราควรเจริญ เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นได้ยาก โดยเฉพาะ ในยุคสมัยนี้ มีญาติโยม เข้ามาเล่าให้ฟังว่าเขาอยากพ้นทุกข์ อยากหลุดพ้นปฏิบัติธรรมมาเนิ่นนาน 3-4 ปีก่อนก็ได้มาเจอไลฟ์สดนำปฏิบัติเช้าค่ำเขาก็ติดตามปฏิบัติมา ในช่วง1 ปีหลังนี้ พระอาจารย์นำปฏิบัติ ด้วยการนำปฏิบัติว่าความสุขก็ไม่ต้องการ ความสงบก็ไม่ต้องการ แม้แต่ความหลุดพ้น ก็ไม่ต้องการ เขาก็ปฏิบัติไปตามไปซึมซับมาต่อเนื่อง จากที่เคย หลุดพ้นอยากหลุดพ้นมากอย่างพ้นทุกข์มาก ตอนนี้ปฏิบัติในรูปแบบเขาก็ ไม่คาดหวังอะไรเลย ปฏิบัติได้เรื่อยๆ ก็ทำไปได้ทุกยก จนครบยก1วันก็ทำได้1ยก ถ้าวันไหนวันหยุดก็ทำได้ทั้งเช้าและค่ำ ปฏิบัติตามเป็นปีๆ ได้แต่เรื่องนี้ หลวงพี่นอกจากนั้นโยมไม่ได้อะไรเลย แต่เท่าที่เล่ามาเนี่ยนะโยมมันเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นได้ยากมาก สิ่งที่เกิดขึ้นได้ง่ายกว่านี้คืออะไร ก็คือปฏิบัติธรรมมาเนิ่นนาน อยากอะไรก็ยังอยากอยู่เหมือนเดิม เคยชอบอะไร ความชอบก็ไม่ได้ลดลง เคยโกรธใคร ผ่านไป6 ปี 10 ปี แม้แต่ตอนนี้พอนึกถึงหน้าเขาก็โกรธเขาเท่าเดิม เคยหลงในเรื่องใดก็มีเต็มหัวใจเหมือนเดิม เคยทุกข์อย่างไร ก็ยังทุกข์ใจในเรื่องนั้นไม่เปลี่ยนแปลง ถ้าใครแสดงอาการอย่างนี้แม้จะไปปฏิบัติธรรมมานาน ก็ควรจะพิจารณา ว่าเราอาจจะกำลัง เป็นคนรู้ทางแต่หลงทิศ ที่ว่ารู้ทางก็คือรู้ว่าจะปฏิบัติธรรมเพื่อการออกจากทุกข์ จะออกจากทุกข์ต้องปฏิบัติธรรม แต่ที่ว่าหลงทิศก็คือยังไม่รู้ ว่าสิ่งนี้ต้องทำคือการละกิเลส กิเลสเบาบางจึงจะอยู่ใกล้พระนิพพาน การที่เราจะใกล้พระนิพพานได้ก็ต้องห่างไกลกิเลส ตรงไปตรงมาเช่นนี้เอง ฉะนั้นก็ฝากให้ญาติโยมได้ลองสำรวจ จิตใจตัวเองดูว่าเรา เป็นคนที่ รู้ทางแต่หลงทิศชีวิตจะเวียนวนหรือว่าเรา จะมาได้เรียนรู้เพื่อเป็นคนที่จะ รู้ทิศ มีสิทธิ์พบกับความสุขที่แท้จริงของชีวิต คือสงบสุขจากกิเลส พาตนไปตั้งใกล้ อยู่พระนิพพานได้ เอวัง ก็มีด้วยประการฉะนี้
สาธุ ธรรมะก็เรียนรู้จาก ไม่ใช่เรื่องอะไรที่ไหน เรื่องอนัตตาเนี่ย คือเรื่องธรรมดาของชีวิต ของกายและใจ สิ่งใดเปลี่ยนแปลงสิ่งนั้นนั่นแหละคืออนัตตา ก็เปลี่ยนไปเรื่อยๆ ไม่ใช่ตัวตนที่ไหน เรื่องเดียวกัน เรื่องเดียวกัน หัวใจการปฏิบัติก็อยู่ที่สัมมาทิฏฐิ อุปมาเหมือนการเดินทางจากกรุงเทพไปเชียงใหม่ บางทีโยมอยากจะใช้รถขับไป อยากจะใช้ เครื่องบิน บางคนอยากจะเดินไป บางคนอยากจะขี่มอเตอร์ไซค์ รูปแบบที่จะใช้อันนี้เขาเรียกว่าจิตตสิกขา คนจะใช้ฝึกสติ ฝึกสมาธิ จิตตสิกขา จะใช้อะไรขับไป อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับอัธยาศัย แต่หัวใจสำคัญอยู่ที่สัมมาทิฏฐิ ถ้าตั้ง GPS ไว้ไม่มั่นเนี่ย บางทีขับไป เอ๊ะ แวะลำปางดีกว่า แวะน่านดีกว่า สวยดี เที่ยวน่านดีกว่า มันก็ไปไม่ถึงเชียงใหม่ หัวใจสำคัญอยู่ที่สัมมาทิฏฐิที่ตั้งไว้ เขาเรียกว่า GPS ต้องมั่นคง ไปเชียงใหม่ทำไม เชียงใหม่ การอยู่กรุงเทพมีปัญหาอะไร ไปเชียงใหม่ทำไม ไปเชียงใหม่แล้วดีอย่างไร ทางที่จะไปเชียงใหม่คืออะไร ต้องชัดเจนนะ สัมมาทิฏฐิ และผู้ที่ปักหลักที่สัมมาทิฏฐิเลยเนี่ย เห็นว่าทุกข์นั้นเกิดแต่เหตุคือกิเลสตัณหาเนี่ย ทุกการกระทำของเขาจะตั้งอยู่บนสัมมาทิฏฐิทั้งหมด ไม่ว่าจะเป็นการให้ทานให้เพื่อสละกิเลสออก ละความตระหนี่ออกปุ๊บ จะทำงานในการใช้ชีวิตจะโฟกัสเรื่องละกิเลสอย่างเดียวเลย เพราะเห็นโทษภัยว่ากิเลสคือเชื้อเกิด ทุกข์ทั้งหมดมาอยู่เหตุเดียวคือกิเลส ทุกข์ มาแต่เหตุคือกิเลสตัณหา อันนี้คือตั้งอยู่ที่สัมมาทิฏฐิล้วนๆเลย แล้วถ้าใครสักคนทั้งการใช้ชีวิตทั้งการภาวนาตั้งอยู่บนสัมมาทิฏฐิทั้งหมดเนี่ย ปลายทางของสัมมาทิฏฐิคือคำว่าอริยสัจ 4 ผู้ที่อยู่ในเส้นทางของอริยมรรคมีองค์ 8 ตั้งอยู่ที่สัมมาทิฏฐิ เดินทางไป มีหลักที่มั่นคงคือสัมมาทิฏฐิ เกือบจะสุดปลายทางเขาเรียกว่าผู้รู้แจ้งอริยสัจตั้งแต่พระโสดาบัน ขึ้นไปเนี่ย เรียกว่าผู้ถึงพร้อมด้วยทิฏฐิ ถึงพร้อมด้วยทัศนะ ยืนอยู่จรดประตูแห่งอมตะ เป็นผู้ มาถึงแล้วเห็นอยู่ซึ่งพระสัทธรรม เรียกว่าผู้ตกกระแสนั่นเองนะ ก็ในเมื่อทุกการขยับทุกการกระทำตั้งอยู่บนสัมมาทิฏฐิทำไมวันหนึ่งมันจะเดินทางไปตรัสรู้สัมมาทิฏฐิไม่ได้ก็เพราะว่า GPS ตั้งไว้ชัดเจนนะอันนี้สำคัญที่สุด นะเพราะไม่งั้น รถที่ขับ เครื่องบินที่นั่งบางทีหรือว่า เดินไปเนี่ยบางทีแวะข้างทางนะ อันนี้อุปมาแวะข้างทางเพราะว่า GPS ไม่ชัดเจนนั่นเองนะสัมมาทิฏฐิสำคัญที่สุดแล้วพระองค์เลยตัดอริยมรรคไว้ ข้อแรกเลยเขาเรียกว่าปัญญานะสัมมาทิฏฐิ เจริญสมถะและวิปัสสนาพระองค์ตรัสว่าให้เจริญด้วย ปัญญาอันยิ่งนั่นเองนะ